สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้าไปในส่วนของ shopeepay นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเติมเงินเข้าไปใน shopeepay ได้ง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ shopeepay นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการซื้อของใน Shopee นั่นเองนะครับ และเวลาการชำระเงินใน Shopee เนี่ย ถ้าให้สะดวกต้องชำระผ่านแอปพลิเคชัน shopeepay วิธีนี้เนี่ยเคยแนะนำมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าใน shopeepay ให้เพื่อนๆทำตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะเติมผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า K Plus นั่นเองนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน K Plus ขึ้นมานะครับ ในส่วนถัดมาให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกในส่วนของคำว่าธุรกรรมนะ เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไปครับ โอเค เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกตรงนี้นะ มันจะมีหัวข้อคำว่าเติมเงินนะครับ ให้เราเลือกเติมเงินตรงนี้นะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้นะคำว่า e-wallet นะครับ ก็คือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ ให้เลือก e-wallet ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหัวข้อนะครับ shopeepay Wallet หรือว่า AirPay เมื่อก่อนเนี่ย จริงๆมันเติมได้หลายบริการมากเลยนะครับ ในหัวข้อนี้จะทำในส่วนของ shopeepay ให้เลือก shopeepay นะครับผม แล้วก็ในส่วนถัดมาให้เพื่อนๆกรอกในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับ shopeepay นะครับ หรือว่า AirPay นะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปครับ ใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเข้าไปนะครับ ใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วให้จิ้มคำว่าต่อไปที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ โอเคนะครับ ตรวจสอบเบอร์โทรให้ถูกต้องนะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆจิ้มยืนยันด้านล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าไปใน shopeepay นั่นเองเนาะ เพื่อนๆน่าจะทำตามกันได้ไม่ยากเนาะสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ เวลาซื้อของใน Shopee นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ช้อปปิ้งกันบ่อยๆน่าจะทราบดีนะครับ เพราะว่าใน Shopee เนี่ย ราคานะครับจะถูกกว่าบางแพลตฟอร์มนะครับ ฉะนั้นเวลาซื้อผมจะมาเลือกที่ Shopee ก่อนนะครับ ถ้าเกิด Shopee ไม่มีถึงจะไปแพลตฟอร์มอื่นอีกทีนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ